สวัสดีครับผมพบกับหน่อยบ้านสวนฟาร์มเช้านี้ครับ มาแต่จับกบจับเขียดครับฝนตกครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ มาแต่จับกบจับเขียดหากนมาฮอดครับ ไปว่างกัน ตีสองตีสองกว่าตีสามนะครับฝนตก บ่ได้กรีดยางครับก็เลยไปหาจับเขียดมาครับ พอได้อยู่ครับ จับกบจับเขียดฟ้ากับฮ้องขนาดครับ คืนวานกับฝนตกกับฟ้าผ่าฟ้าผ่าเฮือนเขาฟ้าอัน หม้อแปลงกับเครื่อง ทำน้ำอุ่นครับมุ่นเบิดครับ แตกกระจายไปเลย เมื่อคืนนี้ก็ตกอีกก็เลยไปอันจับกบจับเขียดครับเมื่อคืนนี้ก็พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับกำลังสิเลือกกบออกจากเขียดครับเอาไปขายให้เขาครับ เขาสั่งไว้ นะครับ ไปมาเมื่อคืนนี้ครับ ทั้งกบทั้งเขียดครับ เต็งกันตายก็มีครับนี่ครับเต็งกันตาย พอใส่ถุงแยงครับ ใส่ถุงแยงไปมันอยู่ตัวใดอยู่ทางใต้เลย ถือทับตายเบิดครับ บ่ได้เอา โทรศัพท์ไปนำครับ เพราะว่าฝนตกฟ้าฮ้องฟ้าผ่า ว่าใช้โทรศัพท์ถ่ายอย่างเดียวครับบ่มีกล้องครับ นี่ครับปนกันครับ อันนี้ทางกบครับ กบ นี่กบ เขียด ใส่ปนกันคะกันครับ อันนี้อึ่งครับ นี่อึ่ง ใส่คะกันครับ บ่ได้เอาไปสองอันครับถุงแยงเอาไปอันเดียวครับ อย่ามันบ่ออกอย่ามันบ่หลาย นะครับ ได้หลายเติบอยู่ครับครับ กำลังสิแยกกบแยกเขียดเอาไปให้เขาครับ ครับ มันสิทับกันจังซี่ล่ะครับ ทางใต้ตัวใดอยู่ทางใต้แต่มันสิตายก่อนครับ มันถูกทับมันแน่นมันหายใจบ่ออก ครับ พอได้อยู่ครับ กำลังสิแยกไปส่งเขาครับ แยกกบแยกเขียดก่อนครับบ้านนี้ ครับ แยกออกมาแล้วครับ มีกบครับ ฝนหยุดตกก่อนครับ มันก็เลย ออกหน่อยได้เห็นหน่อยครับ มีกบ นี่เขียดที่มันทับตายครับ ส่วนมากมีแต่เขียดครับอันนี้ครับมันได้แต่เขียด เขียดอยู่ประมาณว่างั้น 3 โลละเขียด ได้อยู่ครับ กบบ่ฮอดโลครับ เขียดตายเอาไปเฮ็ดกินครับ บัดนี้สิได้เอาขึ้นไปส่งเขาครับบัดนี้ครับ ไปชั่งตาชั่งแล้วไปส่งเขาครับ นะครับ ทั้งกบทั้งเขียดนะครับ กบเขียด ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามไว้ น้อยบ้านสวนฟาร์มไปไสเฮ็ดหยังเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งครับ เสียดายที่บ่ได้เอาไปถ่ายนำครับ ฝนตกฟ้าฮ้อง กดกระดิ่งติดตามไว้ครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่ง สำหรับเช้านี้น้อยบ้านสวนฟาร์ม ขอบคุณครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ขอให้โชคหมานร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขทุกคนครับ น้อยบ้านสวนฟาร์มครับผม สวัสดีครับ